เอาละครับ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับผมในช่องบูมทีวีแล้วเนาะ ดูการแต่งตัวของผมนี่ทุกคนในแต่งตัวแบบเหมือนแบบเป็นคนในป่าเนาะทุกคน ผมจะไปเกรียนคนในหมวดหมาป่าเดียวดายอีกแล้วเนาะ ก็คือหมวดนี้เลย เป็นหมวดประจำที่ผมจะทำคลิปเนาะ <coughs> ผมจะไปเกรียนยังไงเดี๋ยวทุกคนดูนะ ผมจะเอา skill ตัวละครตัวกล้าไปนะครับทุกคน นี่ ผมจะเอา skill มันจะเป็น carry นะครับ carry อ่าแม็กซิม แล้วก็ตัว อ่ามวยไทยก็คือตัวกล้านะครับ ผมก็อัพตัวกล้าไปในเลเวลห้าเองเนาะ ไม่ได้อัพเลเวลหกเพราะมันไม่ใช่เป็นตัวหลักที่ผมจะใช้นะครับ มา ก่อนที่ผมจะอ่าพาทุกคนไปทำอ่าไปทุกคนไปดูในเกมผมก็มี อ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมของฟรีเด็ดๆนะทุกคน นี่เห็นไหม ดู ใครเชิญมานี่ นี่ก็คือแบบกิจกรรมรายวันนะก็คือเล่นตามนี้ครบนะครับ แล้วมันจะมีกล่องอันนี้เห็นไหม อันนี้ผมก็เก็บได้หนึ่งอันแล้วก็คือได้ อ่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาเลย นี่ให้ดู โคตรเท่โคตรน่ารักเลยทุกคนดูดู นี่ ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็นชื่อเอลนะครับ เป็นแมว อ่า TikTok นะครับ ผมชอบดูมาก เนี่ยเดี๋ยว มันก็จะมีไอวอลนะครับ ไอวอลชุดของผู้หญิงชุดใหม่ แล้วก็เป็นกระทะนะครับ ผมก็เป็น อ่า ไอไอวอลแล้วก็ อ่าสัตว์เลี้ยง แล้วก็เป็นกระทะ แล้วก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ถ้าใครเลือกแล้วมันจะไม่สามารถเลือก อ่า เลือกใหม่ได้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลยนะครับ สงกรานต์ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่าเราจะเจอ อ่า เราไปกินคนแล้วเขาจะซ้ำศพเราหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องแบบเอาหมัดไปไล่ต่อยเขานะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้เราจะรอดหรือว่าเราจะโดนซ้ำศพนะครับ ไปดูกันเลยแล้วก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วเนาะ อี พี ที่แล้วผมพูดผิดไปนิดนึงนะทุกคนผมจำไม่ได้นะ ขอขออภัยด้วยนะครับ ก็เนาะ มันก็มีผิดพลาดกันด้วย โอเคฮะเดี๋ยวไม่เป็นไร อันนี้เป็น อี พี ที่หกแล้ว ที่ผมจะมาเกรียนคนนะครับ ดูดูดูเดี๋ยวผมจะมาเกรียนยังไง ผมจะเอาหมัดไล่ต่อยเขาเลยทุกคนดูดูนะ โอเค ผมจะดักรอเขา นี่สวัสดีเพื่อน เข้ามาเลย มาต่อย ต่อยต่อยต่อยว่าไงเพื่อน ต่อยเปล่า ต่อยเปล่า โอ้ย อันแน่ ต่อยเปล่า ต่อยเปล่า อุ้ยอุ้ยทุกคน มันใช้ปืนว่ะ ใช้ปืนนะผมจะทำไง ต่อย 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 โอ้โห ช่องพี่ ช่องพี่เป็นภูมิ อ่ะยองยองยองมาดิ มาดิ ต่อยป่ะ มาดิ แรงนะ แรงนะ บอกก่อน หัวแตก หัวแตก ได้หนึ่งหัวทุกคน ต่อยเขา <laughs> แล้วดูสไตล์การแต่งตัวผมดิ โอ้โห โคตรลาวเตะเลยทุกคนดูดิ ผมพิมพ์ปืนออกก่อนนะ เดี๋ยวผมกะแบบ ไม่ใช่กะดิ เขาเรียกว่าเผลอไปใช้ปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวกระสุนไว้เนี่ยแหละ เอาทิ้ง อันนี้ อย่ายิงเรานะเรามาต่อยนะ อยู่ไหนจ้า อันนี้เก็บเก็บ ไปป่ะเพื่อน ไปป่ะ ไปป่ะ โอ้ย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  จะตาย อ้าเฮือตายเลยทุกคนซ้ำศพป่ะเพื่อนเพื่อนซ้ำป่ะอันแน่แอกว่ะทุกคน โอเค <laughs> รู้เรื่องทุกคนเกมนี้ไปเดี๋ยวเราจะไม่เลือกปืนนะ เราจะไปต่อยเขาทุกคน รู้สึกว่าเราจะ ชนะเขาด้วยหรือเปล่า เราต่อยใครมันแบบเสียเปรียบนะทุกคน เรามีแค่อ่าหมัดระยะประชิดไงเราไม่ได้แบบต่อยเหมือนไฮคีอาลูฟี่นะครับต่อยมันอย่างไกลได้ อันนี้เพื่อน เพื่อนไป อันนี้มัน ทำไงมัน ต้องเอาระเบิดแฟลชช่วยด้วยล่ะ ดูนั่นน่ะ ดูนั่นน่ะ ไปดูนั่นน่ะ มาดีมาดิ เฮ้ยตายไปทุกคน จุกก่อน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  จุกก่อนจุกก่อน ปั๊มยาก่อนเพื่อนไปตรงนั้นอย่าเพิ่งยิง เอาไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมยิงไม่โดนผมต่อยไม่โดนมาทุกคนไม่ใช่ยิง จะตาย โอเคปั๊มยาไว้ทุกคน ผมจะดักรอนะ นี่มาดิ เจ๋อันแน่ ขึ้นเรื่องของเขาหน่อยทุกคน เอาอย่างนี้ มันเขาจะอยู่ตรงนู้นนะ หัวแตกหัวแตกยิมนี่ก็หัวแตกทุกคน <laughs> ว่าสะใจเลยโอ้โห อี พี นี้สะใจมากเลยทุกคนเนาะหมัดไล่ต่อยเขาอ่ะโอ้โหไม่ไหวจริง ปืนแพ้หมัดเหรอโอ้โห มาเกมนี้ หนักล้อเลย เอาระเบิดแฟลชช่วยทุกคน ไปนู่นละ เราต้องอยู่ข้างหลัง เราไม่ใช่อยู่ข้างหลังเราต้องดักเขานะครับ อันนี้ เอาเพื่อน ต่อยมาเพื่อน เพื่อนต่อยปะ อันนี้มันเฮ้ยเฮ้ยจะตายนั่นน่ะ จะตายนั่นน่ะ ตาย เฮ้ยไม่ตายวะ <laughs> ตาย เอาปืนแพ้หมัดเฉยเลยทุกคน โอ้โห ไม่ไหวเลย <laughs> โอ้โหเกมนี้มันจริงๆทุกคนบอกเลย <laughs> โคตรมันนะเกมเนี้ย มาทุกคน เกมที่เท่าไหร่วะ เกมที่ห้าเนาะ เกมที่ห้าเอ้ยเกมที่สี่ดิ เออ มีมีแววจะชนะว่ะทุกคน มันเขาเรียก เอ ดับเบิลยู วะ ทิ้งไปเลย เราไม่จำเป็นนะ เกมนี้ผมอาจจะแพ้นะ เพราะมีปืนลูดนะ ถ้าเขาเล่น เอ ดับเบิลยู ผมอาจจะมีโอกาสชนะได้ ไปดิ ตรงนู้น โอเค ต้องระเบิดแฟลชช่วย ไปยิงไม่โดนนะ โดนนะนั่นน่ะ เจ็บเจ็บคันๆนะนั่นน่ะ เจ็บเจ็บคันๆนะนั่นน่ะ ยิงผมไม่ได้หรอกน้อง เฮ้ย อันนี้อุ้ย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 โรบี้โรบี้ไปแล้วจ้า ไปอยู่แล้ว จะตายทุกคน โอ้โห มีแค่หมัดอะ จะไปสู้ปืนอะไรเขาได้ทุกคน ปั๊มยาก่อน ไม่ต้องรีบฮะ ถ้าเรารีบเราตายแน่นอนเลยทุกคน มาดูกันว่าเขาอยู่ไหน ออกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวบิววะ โดนนะนั่น โดนนะนั่น โดนนะโดนนะ นี่ดิ โอ้ยโดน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 ผมนี่แหละทุกคน จุกก่อนจุกก่อน จุกก่อนจุกก่อน ยิงไม่โดนนะยิงไม่โดนนะ อันแน่ยิงไม่โดนนะยิงไม่โดนนะ เฮ้ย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 เออหัวแตกหัวแตก <laughs> ชนะเกมที่สี่แล้วทุกคน โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ะทุกคน เอ้าเอ้ากดออกเกมเฉยเลย โอ้โห เอาละครับทุกผู้ชม ก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่มาเกรียนคนก็คือต่อยคนครับ เป็น อี พี ที่หกแล้วเนาะ แบบต่อยจนแบบเขาเรียกว่าไง ออกจากเกมเลยทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าทุกคนชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่กันในคลิปวิดีโอหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ